ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิคไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงบรรยากาศกำลังสร้างตึกนะครับ ของสุดาฟาร์มออร์แกนิคไทยแลนด์นะครับ แต่ก็มาเจอรังปลวกนะครับ ซึ่งเรากำจัดโดยปกติแล้ว เรากำจัดไม่กี่วันมันก็มีอีกนะครับ 2-3 ครั้ง ดังนั้นนะครับ เรามีวิธีการกำจัดโดยใช้น้ำยากำจัดปลวกเองนะครับ อุปกรณ์ของเราคือนี่แหละครับแฟบนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ เทแฟบเข้าไป อันนี้ผมใช้สูตรแบบเข้มข้นเลยนะครับ ครับ น้ำส้มสายชูนะครับ เกลือนะครับ เอาไอ้เหลืองๆมาเดี๋ยวจะกวน นี่แหละครับ เป็นรังของปลวกนะครับ อันนี้เราผสมให้น้ำมันไหลเข้าเลย ให้น้ำมันไหลเข้ารังปลวกนะครับ นี่แหละครับ รังปลวก อีกแค่นี้ก็ไม่เหลือนะครับ ปลวกจะตายหมดเลยนะครับ ก็ดูพรุ่งนี้ นี่แหละครับพี่น้องหากว่าปลวกขึ้นตรงที่เราไม่ต้องการ ก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ผสมด้วยแฟบ นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็ตามด้วยเกลือ นะครับ ไม่เหลือครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิคไทยแลนด์ นะครับนำเสนอเกี่ยวกับการกำจัดปลวก
คุกแฟเลย
ครับ
เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับ ดูจะตายหมดเลยนะครับ ตายยกรัง นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็เกี่ยวกับการกำจัดปลวก เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้เข้าไปใกล้บ้าน ก็เป็นแนวทางที่ดีจึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้ดู วันนี้เอาแค่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ